สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ ค่ะ การบำรุงดูแลต้นไม้ การรักษาการป้องกันต้นไม้ที่ให้ปราศจากศัตรูพืชแล้วก็แมลงนะคะ มีด้วยการหลากหลายวิธีนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีเจ้าสิ่งนี้อยู่ในบ้านสบายค่ะ ได้ทั้งการบำรุงและการป้องกันแมลงนะคะ สิ่งนั้นก็คือ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ และสิ่งที่ยายแมวว่านั้นก็คือ ลูกมะกรูดค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ อยู่บนต้นก็มากมายเลยนะคะ แล้วเราก็จะไม่เอาบนต้นนะคะ เราจะเอาที่ร่วงหล่นแบบนี้นะคะเพื่อนๆ ที่ร่วงหล่นลงมาเราสามารถนำไปไล่แมลงแล้วก็บำรุงต้นพืชในตัวเดียวกันได้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บค่ะ ได้หมดนะคะ ลูกเหลืองลูกเขียวใช้ได้หมดค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเก็บแค่นี้ก่อนค่ะ ไปค่ะ หลังจากที่เราเก็บมะกรูดได้พอจำนวนที่เราต้องการนะคะยายแมวก็ใช้ประมาณกระมังหนึ่งนะคะ หลังจากนี้เราก็จะนำมะกรูดที่เราเก็บนะคะ มาหั่นครึ่งนะคะ ไม่ต้องล้างค่ะเพื่อนๆ ลงมือกันเลยค่ะ วิธีการนี้ทำแบบง่ายๆนะคะ แค่เก็บผลมะกรูด ที่ตกตามพื้นนะคะ แล้วก็มาหั่นนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องมีวิธีการมากมายนะคะ ไม่ต้องไปหมักไม่ต้องอะไรนะคะ แค่หั่นค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราหั่นผลมะกรูดจนหมดแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะทำยังไงต่อ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำแบบนี้เลยนะคะ มาวางบริเวณรอบๆโคนต้นพืชของเรานะคะ เพื่อป้องกันแมลงแล้วก็บำรุงต้นพืชนะคะ เพราะว่าในผิวมะกรูดนะคะ มีน้ำมันหอมระเหย แล้วก็ในผลก็จะมีน้ำที่ เปรี้ยวสามารถบำรุงต้นพืชได้นะคะ เคยเห็นไหมคะว่าเวลาเขาอยากให้บอนสีของเขางามๆนะคะ เขาก็จะเอามะนาวไปใส่หรือไม่ก็เอามะกรูดเนี่ยค่ะ ไปใส่เพื่อเร่งสีกัดให้สีสวยนะคะ แล้วสามารถบำรุงต้นพืชอื่นก็ได้นะคะ เราก็จะนำมาวางรอบๆโคนต้นคือต้นไม้ที่เรามีนะคะ วางไปเลยรอบๆค่ะ ป้องกันแมลงแล้วก็สามารถบำรุงต้นพืชไปในตัวนะคะเพื่อนๆเราไม่ต้องหมักนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคั้นน้ำนะคะ สามารถหั่นแล้วก็มาใส่แบบนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เพื่อป้องกันแล้วก็บำรุงไปในตัวนะคะ เดี๋ยวเราไปต้นต่อไปนะคะเพื่อนๆอ้อการบำรุงด้วยมะกรูดแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพืชลงดินหรือพืชในกระถางทำได้หมดนะคะ ค่ะช่วงนี้ ต้นพืชต้นไม้แม้กระทั่งต้นหญ้านะคะ ได้ฝนนะคะงามไปหมดเลยค่ะหญ้าก็เริ่มจะรกนะคะเพื่อนๆก็หมั่นดึงๆออกหน่อยนะคะ เพราะว่าจะไม่แย่งอาหาร กับต้นพืชของเรานะคะค่ะ ก็ใส่ไปเลยโรยรอบๆโคนต้นไปนะคะ มดแมลงก็จะห่างไกลต้นพืชของเราได้ด้วยมะกรูดนะคะเพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ ค่ะอย่างบอนสวยๆพวกนี้นะคะ ไม้ในกระถางก็ใส่ได้นะคะ เราก็ใส่สักสามสี่ซีกนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ก็สองซีกนะคะ เพราะต้นไม่ใหญ่นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ วางไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพื่อบำรุงและป้องกันแมลงไปในตัวนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ การบำรุงการดูแลต้นพืช ป้องกันแมลงแบบง่ายๆด้วยมะกรูดนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากจากทางช่องค่ะ